何 ไอ้เจ๊ะฟลอสก็มุนลอสตรงตัวุดมวนนะฮะห่ะกรมุนเจ๊สีเจ๊ะนี่จ้ามันนี่ปอนเจ๊ะป้านอมาที่ป้ายอมูรอนชอเซนั่นันนะ ô chích cháo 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 chút chút cháo chút cháo thế cháo chút cháo chút cháo

เดนปาเคนะนี่นนปาเคปาเะตัว,ต,วตัวแต้ตัวยังโกนนอจังตีนออย่นะจะเกี่ยนออย่นะในในในองน้จีก็ดีนอย่นเนียนจซบปาเคนะนี่ยนะต่อเขาตมอยังดปลอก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 เนานอกจาหนั้นเซนดตู่น,น,นรูนอ

怎么了？要把钉弄活进去了。哪天<些>？钉子活着弄了。哪天<些>？刮草、啊哦，把边缘那固定的黄了，那了。嗯嗯、哎，给我们都教毛的。走。好，我走。做个三分钟头，叫不完、啊。

น้าองตื่นแล้วเรียกครับละตัวที่ปอดที่เราจะฝอดหน้อ๊ออดใช่ไหมลูกอออดจะได้ยองโอเคออดตัวตัวตุ้งีก็ยีชุมมันนะยังนันเสียตัวตุ้งมองไม่เสียชุมมันน้องใส่ลุ่งยีนะหรอเอเตอเนเตอดช่ตะนอ๊มมาตะตอกข้าตะนตอกข้ายีกตีตะนอ๊สู้มาว้าก็ตัวนีที่หรอตัวตื้อช่ไ